สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านที่ชอบเรื่องเล่าลึกลับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ไขปริศนาหลอน อย่างที่เมื่อวานผมได้เล่าเรื่องของอนงค์ในตอนที่ 5 หน้ากากแตก Mask Unravel Rescue and Review ในวันนี้ผมอยากให้ทุกท่าน ได้มาฟังเรื่องราวความสนุกที่ลึกลับและน่าเศร้าของอนงค์กันต่อ ในตอนที่ 6 รากหน้ากาก
ที่ห้องใต้ดินของโรงพิมพ์เก่า กลิ่นคอนกรีตชื้น และโอโซนจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ลอยคลักคลุ้ง เสียงพัดลมระบายความร้อนจากเซิร์ฟเวอร์ชั่วคราวหึ่งเบาๆ เป็นเสียงประกอบเดี่ยวในความเงียบ ลมนั่งจมอยู่หน้าจอแล็ปท็อป3จอ แสงสะท้อนบนแว่นของเขาแสดงบรรทัดโค้ดที่เลื่อนผ่านอย่างรวดเร็ว เขากำลังรันโปรแกรมกู้ข้อมูลขั้นสูง บนไฟล์ Image ของ ธัมบ์ไดรฟ์ที่เสียหาย นบเขาไม่ได้ยืนนิ่ง เขากำลังเดินวนไปมาในพื้นที่แคบๆ เหมือนเสือติดจั่น ทุกย่างก้าวสะท้อนความกระสับกระส่าย ส่วนป้าใหม่นั่งเงียบๆบนลังไม้เก่า หลังพิงกำแพงเย็นเฉียบ มือของเธอวางอยู่บนกระเป๋าเป้ใบเล็กไม่ห่างตัว สายตาคอยสอดส่องบันไดทางขึ้นที่มืดมิด บนหน้าจอหนึ่ง คลิปไวรัลของอนงค์กำลังเล่นซ้ำแบบไร้เสียง เป็นภาพสั่นไหวที่เธอถูกลากเข้าไปในรถตู้สีดำ
ลมเขาพึมพำกับตัวเอง เช็ค hash ไม่ตรง sector เสียหายเป็นแถบ ทันใดนั้นเขาพูดเสียงดังขึ้น ที่ผมปล่อยออกไปมันเป็นแค่ ghost เป็นเศษไฟล์ที่ก๊อปมาจาก buffer หน่วยความจำตอนที่กำลังถ่ายโอน ไม่ถึง 5%ของทั้งหมดด้วยซ้ำ ข้อมูลดิบ บันทึกการทดลอง รายชื่อ ทั้งหมดอยู่ในธัมบ์ไดรฟ์อันนี้ เขาชี้ไปที่ไอคอนไดรฟ์ที่ขึ้นว่า corrupted บนหน้าจอ นบหยุดเดินแล้วเริ่มบทสนทนาที่ตึงเครียดกับทุกคนในห้อง ที่เราได้มามีแค่thumbnail ไม่กี่ภาพ พอจะใช้ AI ขยายผล เพื่อระบุพิกัดคลินิกนั่นได้ แต่แค่นั้น มันเหมือนเรามีแค่หน้าปกหนังสือ แต่เนื้อในถูกเผาทิ้งไปแล้ว ทันใดนั้นเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากลำโพงแล็ปท็อป เป็นเสียงสังเคราะห์ที่ถูกดัดแปลงจนผิดเพี้ยน เย็นเยียบและไร้ตัวตน The Listener ติดต่อพวกเขามา แต่เสียงแตกพร่าด้วยสัญญาณรบกวน มันไม่ได้ถูกเผา มันแค่กำลังถูกย้ายที่ อนงค์เคยพูดถึงรหัสโครงการย่อย ตอนที่ยังไม่ได้สติเต็มที่ ไพลิน7ไม่ใช่ชื่อคน อย่าเสียเวลาหา ให้ตรวจสอบรายชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทโฮลดิ้งที่ถูกยุบไปช่วงปี 25-50 ที่เคยยื่นขอใบอนุญาตตั้งสถานพยาบาล แล้วเทียบกับรหัสนั่น ความเงียบโรยตัวลงมาหนักอึ้งหลังเสียงสังเคราะห์หายไป ลมพยักหน้าให้นบอย่างเข้าใจ เขาสร้างหน้าต่าง terminal ใหม่ขึ้นมา แล้วเริ่มพิมพ์คำสั่งทันที
ลมเอนหลังพิงเก้าอี้ ดวงตาแดงก่ำจากการจ้องหน้าจอ เขากำลังตรวจสอบ Metadata ของคลิปไวรัล ไม่ใช่แค่ดูข้อมูลผิวเผิน แต่เป็นการแกะโค้ด Hex ทีละไบต์ลมพูดขึ้นมาด้วยอาการดีใจ เจอแล้ว ลายน้ำดิจิทัลที่มองไม่เห็น มันซ่อนอยู่ใน layer ของเสียง แต่ถูกบีบอัดจนแทบไม่เหลือร่องรอย เทคนิคนี้ จู่ๆ เขาหยุดพิมพ์ เริ่มหายใจสะดุด พิธีเคยสอนผม ธีระเดช นักข่าวที่อยู่ในคลิปที่คุยกับวิชัย นบถามลมอย่างตกใจ พิธีเป็นคนปล่อยคลิปเองเหรอ ลมส่ายหน้าช้าๆ ความผิดหวังฉายชัดในแววตา ที่แย่กว่านั้น นี่คือลายเซ็นของเขาที่เขาใช้กับไฟล์ข่าวที่ต้องการยืนยันแหล่งที่มา ใครบางคนก๊อปปี้ลายเซ็นของเขาไปฝังในคลิปนี้ มันไม่ใช่การหลุด แต่มันคือการวางยา พวกมันใช้เกียรติของนักข่าวที่เขาสร้างมาทั้งชีวิตเป็นเครื่องมือจัดฉากทำให้เรื่องทั้งหมดดูเหมือนการแบล็กเมล์ที่ผิดพลาด เพื่อที่สังคมจะได้ไม่เชื่อถือข้อมูลที่อาจจะตามมาอีก ป้าไหมพูดเรียบๆแต่เฉียบขาด พวกมันไม่ได้แค่คุมสื่อ พวกมันสร้างอาวุธจากสื่อ นบเขากำหมัดแน่น เราสู้ในสงครามข่าวสารตอนนี้ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนแผน ขุดให้ถึงราก ใครคือคนเขียนบทละครเรื่องนี้
ในห้องเก็บเอกสารของบริษัททุนข้ามชาติแห่งหนึ่ง อากาศเย็นเฉียบและแห้งจากการควบคุมอุณหภูมิ กลิ่นกระดาษเก่าและหมึกพิมพ์ลอยอวน นบและ The Listener ในร่างเงา สวมฮูดและหน้ากากกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ แสงจากไฟฉายคาดหัวของพวกเขา กวาดผ่านชั้นเก็บเอกสารเหล็กสูงตระหง่าน นบใช้ถุงมือยางเปิดแฟ้มงบดุลประจำปีอย่างระมัดระวัง The Listener ใช้สมาร์ทโฟน ถ่ายภาพใบกำกับสินค้าจากซัพพลายเออร์สารเคมีทางการแพทย์ที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน ชื่อบริษัทซัพพลายเออร์แห่งหนึ่ง ตรงกับชื่อบริษัทบังหน้าที่ปรากฏในเครือข่ายของวิชัย ที่ลมเคยแกะรอยได้ พวกเขาพบแบบแปลนอาคารเก่าที่ถูกแนบมากับสัญญาเช่าระยะยาว ระบุว่าเป็นสถานพยาบาลภาคผนวกเพื่อการสังเกตการณ์ทางคลินิก The Listener พูดเสียงกระซิบผ่านอุปกรณ์สื่อสาร ที่นี่คือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยง แต่หัวใจของมันอยู่ที่อื่น ในห้องเก็บเอกสารของบริษัททุนข้ามชาติแห่งหนึ่ง อากาศเย็นเฉียบและแห้งจากการควบคุมอุณหภูมิ กลิ่นกระดาษเก่าและหมึกพิมพ์ลอยอวน นบและ The Listener ในร่างเงา สวมฮูดและหน้ากากกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ แสงจากไฟฉายคาดหัวของพวกเขากวาดผ่านชั้นเก็บเอกสารเหล็กสูงตระหง่าน นบใช้ถุงมือยาง เปิดแฟ้มงบดุลประจำปีอย่างระมัดระวัง The Listener ใช้สมาร์ทโฟน ถ่ายภาพใบกำกับสินค้าจากซัพพลายเออร์ทางการเคมีทางการแพทย์ ที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน Close up ชื่อบริษัทซัพพลายเออร์แห่งหนึ่ง ตรงกับชื่อบริษัทบังหน้าที่ปรากฏในเครือข่ายของวิชัยที่ลมเคยแกะรอยได้ Wide Shot พวกเขาพบแบบแปลนอาคารเก่าที่ถูกแนบมากับสัญญาเช่าระยะยาว ระบุว่าเป็นสถานพยาบาลภาคผนวก เพื่อการสังเกตการณ์ทางคลินิก The Listener เสียงกระซิบผ่านอุปกรณ์สื่อสาร ที่นี่คือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยง แต่หัวใจของมันอยู่ที่อื่น
ป้าใหม่ใช้เครื่องมือปลดล็อกแบบแม่เหล็กกับประตู เพื่อดับสัญญาณเตือนภัยชั่วคราว ขณะที่ลมเสียบอุปกรณ์ขนาดเล็กเข้ากับเราเตอร์อินเทอร์เน็ต เพื่อสร้างช่องทางลับเข้าสู่เครือข่ายในบ้าน อพาร์ตเมนต์ของทีเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยหนังสือและกองเอกสาร ลมตรงไปที่คอมพิวเตอร์ทำงานทันที ลมกดนิ้วรัวบนคีย์บอร์ด เจอแล้วอีเมลเข้ารหัส บันทึกการโทรหาเบอร์ส่วนตัวของวิชัย แต่เขาชะงัก แต่ประวัติการเข้าถึงไฟล์ล่าสุด มีการรีโมทเข้ามาลบไฟล์ cache เมื่อ 12 นาทีก่อน พวกมันรู้ว่าเราจะมา ป้าใหม่มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเพียงท้ายรถเก๋งสีเข้มเลี้ยวหายไปที่หัวมุมถนน
เมื่อกลับถึง safe house The Listener ส่งไฟล์วิดีโอมาให้ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านกาแฟฝั่งตรงข้ามอพาร์ตเมนต์ของที มันแสดงภาพทีกำลังคุยกับชายคนหนึ่งที่คล้ายวิชัย แต่เมื่อลมใช้โปรแกรมวิเคราะห์ภาพ เขาพบความผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ที่ขอบภาพ ร่องรอยการซ้อนภาพและการแก้ไขด้วย AI นบ อยู่ๆนบก็พูดขึ้นมา มีคนสร้างหลักฐานซ้อนขึ้นมา พวกมันไม่ได้แค่ปกปิดร่องรอย แต่กำลังสร้างร่องรอยใหม่ เพื่อให้เราเดินตามไปผิดทาง บรรยากาศในห้องตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม ใครคือเพื่อน ใครคือศัตรู เริ่มแยกไม่ออกแล้ว โกดังเก็บเวชภัณฑ์ที่ถูกทิ้งร้าง กลิ่นสนิมและฟอร์มาลีนจางๆทำให้บรรยากาศน่าขนลุก นบกับป้าใหม่ใช้ไฟฉายส่องทาง ฝุ่นหนาเตอะบนพื้นทำให้เห็นรอยเท้าล่าสุด มีคนมาที่นี่ก่อนพวกเขา พวกเขาพบลังเอกสารที่ซ่อนอยู่หลังชั้นวางของหนักอึ้ง ข้างบนติดป้ายรหัส โครงการไพลิน นบเปิดแฟ้มหนึ่ง ข้างในคือประวัติทางการแพทย์ของอนงค์ พร้อมรูปถ่ายของเธอที่ดวงตาว่างเปล่า ติดด้วยคลิปหนีบกระดาษ คือใบยินยอมเข้าร่วมการวิจัยที่ลายเซ็นดูไม่เป็นธรรมชาติ ป้าใหม่พบกล่องใส่ม้วนวิดีโอเทปเบตาแคมหลายสิบม้วน เขียนป้ายด้วยลายมือว่า การสังเกตการกลุ่มตัวอย่าง P7 การตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้น ทันใดนั้น เสียงโลหะกระทบกันดังมาจากส่วนลึกของโกดัง พวกเขามองหน้ากัน แข็งทือไปชั่วขณะ ก่อนที่เสียงฝีเท้าหนักๆ ที่ใส่รองเท้าบูทจะเริ่มดังใกล้เข้ามา อย่างใจเย็นและมุ่งมั่น ป้าใหม่กระซิบ มันไม่ใช่ยาม ไป ทั้งสองคว้าเอกสารและเทปติดมือมาได้จำนวนหนึ่ง แล้ววิ่งหนีออกทางประตูหลัง เสียงฝีเท้ายังคงไล่ตามมา แต่ไม่ได้รีบร้อนเหมือนจะจับกุม มันเหมือนการต้อนสัตว์ให้ไปในทิศทางที่ต้องการมากกว่า
นบเชื่อมต่อเครื่องเล่นเทปเก่าเข้ากับคอมพิวเตอร์ เสียงเทปฮีสเหมือนเสียงลมหายใจของคนใกล้ตาย เขากำลังฟังเทปม้วนเล็กที่อนงค์ซ่อนไว้ให้เขา เขากำลังตั้งใจฟังอย่างที่สุด อนงค์พูดด้วยเสียงกระซิบที่เบาและสั่นเครือ แต่ชัดกว่าเดิม คนที่คุมห้องทดลอง เขาไม่ใช่หมอ เขาคือด็อกเตอร์อาทิตย์ อาทิตย์เทพ เขาบอกว่ามันคือการปลดล็อกศักยะ แกรก เทปถูกดึงจนยืด เสียงขาดหายไปพร้อมกับข้อมูลชิ้นสำคัญ โทรศัพท์จาก The Listener ดังขึ้นทันทีเหมือนรู้เวลา ฉันดักฟังคลื่นวิทยุตำรวจ มีคนแจ้งว่าพบบุคคลต้องสงสัยแถวโกดัง พวกมันกำลังบีบวงเข้ามา ส่งชื่อที่ได้มาให้ฉัน แล้วฉันจะพาตัวอนงค์ออกมา แลกกัน นบมองกองเอกสารที่เสี่ยงชีวิตไปเอามา กับชื่อที่ยังไม่มีหลักฐานยืนยัน การตัดสินใจครั้งนี้หนักอึ๋ง นบตอบกลับด้วยเสียงเรียบ ถ้าผมให้ชื่อคุณตอนนี้ พวกมันจะรู้ว่าเรารู้อะไรบ้าง และพวกมันจะฝังด็อกเตอร์อาทิตย์กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง อนงค์จะกลายเป็นแค่ความผิดพลาดทางสถิติ ผมขอเดิมพันอีกครั้ง เขาตัดสาย เลือกที่จะแบกรับความเสี่ยงและความเป็นความตายของอนงค์ไว้บนบ่าของตัวเอง
ทุกสิ่งเกิดขึ้นพร้อมกัน ลมและทีมปล่อยข้อมูลวิเคราะห์ที่ไม่ระบุตัวตน ชี้ให้เห็นความผิดปกติทางเทคนิคของคลิปไวรัล สร้างกระแสความสงสัยในหมู่สื่อทางเลือก วิชัยจัดแถลงข่าวอย่างมืออาชีพบนจอทีวีช่องหลัก มีทีมกฎหมายประกบข้าง ประกาศว่าจะฟ้องร้องผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จที่ทำลายความมั่นคงของชาติ ชาวเน็ตใส่แฮชแท็กตามหาความจริงให้อนงค์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ธีรเดชให้สัมภาษณ์พิเศษ เขาดูเหนื่อยแต่สุขุม ยอมรับว่าถูกหลอกใช้และขอความเห็นใจจากสังคม ภาพรวมของสังคมแตกแยกอย่างรุนแรง
แสงแรกของวันส่องผ่านหน้าต่างบานเล็ก ลมมีสีหน้าเหมือนเห็นผี ผมตามรอยมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันนั้นได้ จากกล้องวงจรปิดทั่วกรุงเทพ มันเป็นการเดินทางที่แปลกมาก เหมือนจงใจขับบนเพื่อสลัดการติดตาม เขาฉายภาพสุดท้ายขึ้นจอ เป็นภาพมอเตอร์ไซค์จอดส่งกล่องพัสดุและธัมบ์ไดรฟ์ให้กับหญิงสูงวัยในชุดสุภาพที่หน้าอาคารแห่งหนึ่ง นบถาม ที่ไหน ลมซูมไปที่ป้ายหน้าอาคาร เป็นป้ายทองแหลกที่สลักชื่อเอาไว้อย่างชัดเจน ลมพูดด้วยเสียงสั่น มูลนิธิธาราธรรมเพื่อเด็กและสตรี องค์กรที่แม่ผมบริจาคเงินให้ทุกปี ความจริงที่น่าตกใจทำให้ทุกคนพูดไม่ออก รากของเครือข่ายนี้ไม่ได้อยู่ในที่มืด แต่อยู่ในที่ที่สว่างที่สุด ทันใดนั้น เสียงข่าวด่วนแทรกขึ้นมาจากทีวีที่ป้าใหม่เปิดทิ้งไว้ ผู้ประกาศข่าวแจ้งข่าวออกมา ขอข่าวด่วนค่ะ มีรายงานว่าคุณเอกภพ สุริยะวงศ์นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน และเป็นแหล่งข่าวคนสำคัญที่เคยให้ข้อมูลเรื่องเครือข่ายค้ามนุษย์ ได้หายตัวไปจากบ้านพักอย่างปริศนาเมื่อคืนที่ผ่านมา
บนจอทีวีคือภาพของชายใจดีที่เคยให้ที่หลบภัยแก่ทีมของลมในวันแรก ๆ เขาคือแผนสำรองของลม คือคนที่ลมเชื่อใจที่สุด ลมเข่าอ่อนทรุดลงนั่ง เอกภพ เขาคือ safe zone ของผม เขาคือคนที่ผมฝากข้อมูลสำรองชุดสุดท้ายไว้
ใบหน้าของนบ ในแววตาของเขาไม่ได้มีแค่ความโกรธหรือสิ้นหวัง แต่เป็นความเข้าใจที่เยือกเย็นและน่ากลัว ว่าศัตรูที่พวกเขาเผชิญอยู่ ไม่ใช่แค่องค์กร แต่เป็นระบบที่ฝังรากลึกอยู่ในโครงสร้างของสังคม เสียงเทปฮิสดังขึ้นอีกครั้ง แทรกซ้อนและกลืนกินทุกอย่าง
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องเล่าอนงค์ ในตอนที่ 6 รากหน้ากาก เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องไขปริศนาหลอนของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ